สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
ผมเนี่ยรอดูบ้านใหม่คุณอยู่
อืม
เรือนหอใช่ไหม
โอ้โหเรียกว่าวังดีกว่า ผมเนี่ย ยังไม่เคยได้ไปเดินในบ้านคุณที่ตัวบ้านยาว100 เมตร อยากจะให้ร่างกายของฉันได้ไปสัมผัส จะเหยียบมันช้าๆจากสุดฝั่งหนึ่งเดินผ่านแต่ละโซนมันจะต้องมีโซนเล็กโซนใหญ่โต๊ะอาหารที่ยาวผ่านไปจุดหนึ่งเอาชั้นเดียวพอปีละชั้น
แต่ปี
100 เมตร ต้องบอกว่าบ้านเพื่อนๆที่ดูกันอยู่บางคนอาจจะหน้ากว้างแค่ 3.5 เมตร และลึก 10 เมตร 12 เมตร ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมแต่อันนี้คุณกำลังจะได้เดินบ้านที่หน้ากว้างมากมายแถมความลึกของบ้าน
อ่ะ
100 เมตร เฮ้ยเช็ดหน้ารอเลย
บ้านไม่ลึกไม่ถึง100 เมตร บ้านยาวอย่างเดียวหน้ายาว
นั่นแหละ นั่นแหละหน้ากว้าง100 เมตร ตัวบ้านนะครับ ไม่ใช่เนื้อที่นะครับ ผมจะค่อยๆเดินแบบเท้าซอยที แล้วก็
ไม่หรอกความฝันของคุณชาลีอ่ะเขาอยากมี ห้องที่แบบ
ใช่
ยาวมากแบบนั้นนะ
คือผมเป็นโรค
ใช่หรอ
ห้องนอนผมเนี่ยต้องยาวต้องกว้าง คือแบบความรู้สึกผมอยากตื่นนอนมาแล้วแบบว่าห้องนอนยาว100 เมตรอย่างนั้นอ่ะ
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
คือเหมือนเพื่อนๆคิดภาพง่ายๆเลย เหมือนอยู่กลางห้างแล้วเอาร้านค้าสินค้าส่งเสาอะไรแยกออกไปให้หมดเลยแล้วเอาเตียงตั้งมาอยู่ตรงกลางแล้วคือตื่นมาแล้วอยู่นะ
อ่ะ
ว้าว
คือเราเป็นโรคหวงของเว้ยจริงๆ
เหรอ
เออฉันก็เป็นฉันอยากแบบในห้องฉันมีทุกอย่างครบแล้วฉันไม่ต้องเดินออกไปไม่ต้องเปิดประตูไม่ต้องอะไรเลยก็จะได้เห็นของอยากหยิบอันนี้ก็หยิบมีความสุขไง
อะไรนะ คือผมเป็นคนเก็บของไม่มีระเบียบด้วย
เหมือนกัน
หนึ่งอย่างหนึ่งอ่ะคือผมอ่ะไอ้ที่ของกองกองตรงพื้นอ่ะ
ไม่ช่างเหมือนกัน
ของที่มันกองตรงพื้นอะไรรู้ป่ะสำหรับผมอ่ะใครดูรกอ่ะมันได้ใช้ ถ้าพอมันไม่ได้กองตรงพื้นเท่ากับมันจะ
มันไม่เห็น
ไม่หยิบอีกเลย
ใช่มันลืมมันไม่เห็นื
เหม อนพวกเครื่องดนตรีผมเห็นไหมที่มันถูกเก็บไว้ห้องในโกดังหรืออะไร
ไม่
ผมไม่เคยเดินไปหยิบแม้แต่ชิ้นเดียวแต่อันไหนที่มันวางอยู่ลงเตียงปุ๊บได้หยิบมันวันละเสี้ยววินาที สีครึ่งทีปุ๊บเก็บไว้สีปีหน้าต่อ คือเดินไปหยิบตรงนู้นตรงนี้ของที่มันเห็นอะสำหรับผมมันได้ใช้มันอาจจะรกในสายตาของทุกคนอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมคือมันได้ใช้มันได้ใช้อะไรเงี้ย
เข้าใจละ
แต่ตอนนี้แม่งไหม้ไปหมดแล้วนะ
เข้าใจไหมคะพี่โบ
แต่ตอนเนี้ย
แต่ถ้ามันไม่มันได้เริ่มต้นใหม่
แต่ตอนเนี้ยเขานอนตายตาหลับแล้ว
จริงๆหนูก็คิด
ยังไม่ตายดิแต่พูดถึงว่าแบบว่าก็คือพูดถึงว่า
เอา ยังอยู่
ดีตอนนี้เนาะ
หนูก็คิดนะว่าถ้าเกิดหนูว่าเอาของเคลียร์ออกไปอ่ะหนูก็จะแบบผลักภาระเช่นเครื่องสำอางอ่ะบางทีมันหมดอายุแล้วนะแต่ฉันทิ้งไม่ได้เว้ยแพ็กเกจมันน่ารักอ่ะ
อืม
เออ
เราต้องเก็บไว้อ่ะนี่คือปัญหา
เออ
พอมันหมดอายุแล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
พี่บู ก็เก็บฉันใช้ได้หน้าฉันแบบโอเค
เอาเราไปให้ บริจาคไป
โนไม่ให้แพ็กเกจมันน่ารักไอ้เรื่องส่วนให้ก็ให้ไง มันต้องมีคนเป็น
มีแพ็กเกจมันน่ารักคือเราชอบมันด้วยเพราะว่า
คือใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไรขอให้ไว้เก็บไว้ดูอย่างเงี้ยเหรอ
หนูใช้ได้ทาตาอย่างเงี้ยหนูใช้ได้
เอาตัวบางคนน่ะซื้อคือด้วยบางทีคอของมันมีคุณภาพของมันมีราคาเขาทำแพ็กเกจมามันคนละแบบกันไงเจ๊มันไม่ได้แป้งพับแบบที่เจ๊ใช้ตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันกลมๆที่ใช้แล้วก็ต้องนั่นไปแต่นี่ของเขามันของดีของแพงนึกออกปะ
แล้วหนูเป็นคนเก็บของแล้วใส่แพ็กเกจก็คือใส่กล่องเก็บใส่กล่องเหมือนเดิม
อืม
อันนี้ตัดใจนานมากนะทิ้งกล่องอะแต่เก็บการ์ดไว้ทุกอัน
ใช่คือต้องบอกว่าคือคนก็เก็บมาแบบกล่องก่อนอะมันก็รู้สึกว่าพอไม่เก็บคือกล่องปุ๊บมันแบบมันไม่ได้จริงๆอะแต่ว่าคือพอมันจะโชว์ในตู้นะ
เออมันเอากล่อง
ไม่งั้น คุณทำไมคุณไม่ทำตู้โชว์กล่องอันนึงตู้โชว์ของอันนึง
อีก
คุณ
พอก่อนบ้านหลังนี้ก็แย่แล้วพอก่อน
นี่ยังเอามาลงไม่หมดนะ
ไม่หมด
อืม
ตุ๊กตายังไม่หมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตัวใหญ่ยังไม่มีที่ลง
พี่ซันช่วยทยอยออกไปให้
วันนี้
ใช่แค่คุณบอก
มีใครเล่นไหมมีใครเล่นไหม
ทีมผมพร้อม
แค่คุณบอก
ตอน ตอนไหนบอกด้วยนะคะเดี๋ยวฟังตามด้วย
ไม่มีใครเล่นของเล่นอ่ะ
อ้าวแล้วเล่นแบบพี่แซมใช่ป่ะ อย่างเงียบดีใจคอไม่ดี
เขาหายไปไหนกันแล้วอะคะ
เขาหนีไปแล้ว
ฮะ
เขาหนีไปแล้ว
เขาหนีไปไหน
อันนั้นคุณต่อเติมไม่ทำอะไรครับห้องเล็กๆนั้นต้องบอกก่อนว่าบ้านหมาของเขาอาจจะแพงกว่าบ้านใครหลายคน
เลี้ยงหมา ไม่อันนี้ไม่แต่อันนี้มันเป็นน็อกดาวน์ยกมาตั้งเลย
แค่แค่แค่ติดแอร์สองตัวเองค่ะ
ติดแอร์2ตัวเอง
ใช่เพราะบอกว่ามันต้องอยู่ไง
ไม่น้องหมาในห้องขนาดนั้น
เนื่องจากว่าแต่ว่าการติดต้องมีรูระบายที่ว่าเผื่อแอร์ดับนะครับอันนี้ก็คือมีไว้ข้างในอยู่แล้วนะฮะ
เดือนนี้ ตอน ตอน ช่วงเนี้ย
หลายบ้านนะครับผมเลี้ยงน้องหมาที่ว่ามันหอบง่ายอะไรง่ายแล้วคือวันหนึ่งแอร์มันดันพังแล้วอยู่ในตู้ที่มันไม่มีระบายนะ
แอร์สองตัว แอร์สองตัว
อืม
บางทีมันม่องทิ้งต้องระวังมาก
จริง
มีระบายใช่ไหม
มี
ๆม
ช่องระบาย
ี อืม
ไม่แต่ว่าเรา
แต่ห้องน้ำไม่มี
ห้องไหนนะ
ห้องน้ำอะ
พิมพ์มัน
ห้องน้ำอะไรนะ
เป็น
ห้องน้ำตรงเนี้ยไม่มีระบายอากาศ
โอ้ไม่มีรูหรอไม่มีรูเหรอ
ไม่มี
งี้ถ้าใครเข้าไปอุจจาระทีก็คือคุณต้องนั่งต่อสักครึ่งชั่วโมง
ก็ฟังเนี่ย เขาจะตายอยู่ห้อง
อ้าวไม่มีพัดลมขึ้นเหรอ
ไม่มี ไม่มี
ทำใจนะฟาง
ฟางเกือบอยู่ในนั้นเลยเพราะว่า
คือฟางเนี่ยเข้าไปอึเองตายด้วยอึตัวเองแล้วกินอึตัวเอง
ใช่
เขาเป็นคนที่โหดร้ายมากนะครับคือต้องบอกว่าอ่ะวิธีเรามาถึงนี้เลยถ้าวิธีแก้สำหรับบ้านใครนะครับที่ใครเข้าไปทำธุระส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นองค์อึอะไรแล้วรู้สึกว่าแบบมันเหม็นไม่มีที่ระบายจริงๆอะไรเงี้ยมันมีวิธีแก้ได้อยู่คุณก็ติดไอ้พัดลมดูดอากาศได้
แล้ว
ไม่ก็เรียกเพื่อนช่วยมาดมให้มันหายไป
ถ้าบ้านเป็นฝ้านะ ไม่ได้ครับ
ก็มีที่เขามาต่อที่หลังได้ไง
ได้
ได้มา
ไม่
แต่ว่า
ต่อทีหลังได้
บ้านหลังนี้มันเติมไปเรื่อยไปเปื่อยนึกออกปะ
ไม่แต่การต่อทีหลังข้อเสียมันก็คือประมาณว่ามันไม่สวยถ้าไม่ได้ทำดีมากไม่สวยเราต้องมาเจาะอะไรนู่นนี่
ห้องเนี้ยตอนแรกอะมีแค่นี้จนถึงตรงขอบนี้ไม่มีข้างหลัง
อืม
แล้วก็แบบเออขอเติมอีกหน่อยนึงแล้วก็เติมไปเรื่อยไปเปื่อยก็เติมยาวเลยคราวเนี้ย
ของคุณเนี่ยต่อเติมแพงไม่ค่อยน่าห่วงแต่ว่าถ้าบอกว่าต่อเติมแบบนี้เสี่ยงทรุดแยกออกเยอะมากไอ้ที่มันต่อออกไปเนี่ย
อันไหน อ๋อไม่นี่คือต่อทีเดียวแต่ว่าอันเนี้ยครึ่งหนึ่งบ้านอะอันเนี้ยมีแค่ครึ่งเนี้ยครึ่งที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือสร้างใหม่หมดเลย
ต่อใหม่ ก็คือลงเข็มทุกอย่าง
อันนั้นก็ครึ่งเก่า
พร้อมกัน
ใหม่หมด
ทีเดียว
แม่ก็ผมบอกว่าของแพงไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าบริษัทแพงๆมาทำอะไรเงี้ยไม่ค่อยน่าห่วงอยู่ละ แต่ว่าถ้าแบบคนชอบต่อเติมครัวแบบ
แต่น่าอยู่มากเนาะเราเห็นตั้งแต่วันแรกเนาะ
โอ้โหวันแรกไม่ได้เลยพื้นเทินไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้ทุบหมดเลยเหลือแต่เสาอะ
วันเนี้ยแบบ น่าอยู่มาก
ก็คือคนมาดูตรงนี้แล้วราคามันดีนะแต่ไม่มีใครซื้อเพราะรู้ว่าต้องต่อเติมเยอะ
ไม่แต่จริงแปลกนะแปลว่าที่มันรอคุณเหรอเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นคนมีตังค์นิดหน่อยถ้าใครอยู่ในหมู่บ้านนี้อยู่แล้วอะถ้าสมมติมันราคาประมาณเนี้ย
ราคานี้มันคุ้ม
ใครผ่านมาก็อยากเก็บไว้แบบว่าเผื่อทำอะไรก็ได้มาพี่น้องมาก็นอนพักเพราะมัน
เออ ดีนะคุณชาลีเขาไม่เห็นหลังนี้ก่อนไม่งั้นคุณอดนะ
อืม
ราคาดีมาก
แล้วคืออยู่ติดทางเข้าหมู่บ้านเลยนี่
คุณอดนะ โฉนด
ใช่
คือเป็นอะไรที่แบบว่าจริงๆมันจะต้องแพงกว่าโซนอื่นเยอะแยะมากมายนะครับ
ถัดไปตรงนี้อีกนิดนึงอ่ะขาย15 ล้าน
โอ้โห
แล้วฉันได้ราคา6 ล้านห้า
ขนาดเท่ากัน ขนาดเท่ากัน
ของเขาใหญ่กว่าแต่ว่า
นิดนึง
อยู่ลึกกว่า
อืม
หลังบ้านหนูก็ได้หลังบ้านหนูถัดจากบ้านหนูอ่ะอันนั้นก็
แต่พอคุณซื้อมาและทำสร้างมันปุ๊บ
10 กว่าล้าน
แล้วคุณก็ต้องย้ายไปอยู่ที่นู่น ที่นี้คุณจะเอาไว้ทำอะไรครับ
ฉันไม่เก็บของค่ะ
ใช่แล้วก็เผื่อ
ฉันจะคืนบ้านให้แม่ลีค่ะ
มานั่งไลฟ์มาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เผื่อมานอนที่นี่ข้างบนก็ทำนะทำเป็นที่นอน
เออข้างบนเป็นห้องนอน
มีห้องนอน
ก็คือเอาจริงก็เผื่อวันไหนทีมงานมาที่นี่ก็พักกันที่นี่ไปเลย
เผื่อผู้ชายเขางอนฉันแบบนี้ไง
อืม
ว่าเขาโกรธฉันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ฉันก็จะได้มีที่อยู่ที่อาศัย
อืม
ฮัลโหลค่ะพี่พี เผื่อ
พี่พีทสวัสดีนะครับหากพี่พีทดูอยู่
หากพี่พีทดูอยู่
อืม
ชอบบ่อยมาก
จริงนะเวลาเราอะไรนี่จริงๆนะ แทนที่นี่เนาะ คือเข้าใจคนเดียวตอนเนี้ย
บ่นได้ครับบ่นไปครับ
เหมือนเพื่อนสองคนปรับทุกข์กันตอนเนี้
มันแบบมันจะ
ผมกำลังคิดภาพพี่พีทอยู่คือถึงจะโกรธถึงอะไรทะเลาะกันอยู่แต่อาจจะดูไลฟ์โดนบ่นแต่ก็ยังขำไปบ้าง
ย
ขำแล้วก็แบบ เอ้ย นินทากูอยู่นี่หว่า
ไม่คุณจะคิดว่า10 ปีที่แล้วที่คุณเจอกันคุณจะต้องมาผ่านมา10 ปีผ่านมาคุณจะต้องมานั่งเจอกันแล้วเดี๋ยวอีก4-5 ปีผ่านมาคุณต้องอุ้มลูกมา
เจอกัน
ไหลด้วยกัน
พร้อมหรือยังแน็ก แน็กพร้อมหรือยัง
คุณจะต้องอุ้มลูกมาไลฟ์ด้วยกัน
เดี๋ยวเป็นผมมาช่วยเลี้ยงหลานดีกว่า
อันนั้นแน่
ผมรอไปเดินบ้าน100 เมตรก่อน
บ้านอีก2 ปีอ่ะ
2 ปีบางทีก็ไม่เสร็จ100 เมตรผมจะบอกให้พอมันเป็น2ชั้นอ่ะผมบอกให้เลยบางบ้านไม่ได้พูดเล่นนะ7 ปีนะ ไม่ได้พูดเล่นนะทำไปทำมาผมเจอคนที่
จริงๆ
คนรวยนะพอทำนะพี่แบบบ้านขนาดไม่ใหญ่ขนาดนี้นะแต่ว่าใหญ่ระดับหนึ่งอ่ะ พอทำปั๊บคือต้องบอกว่าถ้า
หายาก
พอคนมีตังค์เยอะมันสามารถเปลี่ยนข้างในเหมือนถ้าเราทำแล้วแบบคือด้วยระยะเวลาการทำเนี่ยมันเปลี่ยนแนวสมมุติว่าเราทำปุ๊บช่วงนี้เราชอบแนวนี้จริงๆชั้นล่างเราทำแนวนี้เลยพอถึงเวลา2
อืม
ปีแม่ง อยากเปลี่ยนแนวบางคนเขาเปลี่ยนเลยนะพี่เปลี่ยนทั้งชั้นใหม่ก็คือเสียเท่าสร้างใหม่แล้วก็คือใช้เวลานานขึ้น